สวัสดีจ้า วันนี้ Joy Channel มา บ้าน พี่ข้างๆบ้านจ้ะแกปลูกผักไทยขาย เต็มเลยว่ะผักบุ้งจ้ะพริกก็กำลังจะออกจ้ะพี่น้องพริกเต็มเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่ก็ผักบุ้งจ้ะ
ไม่ได้หรอกนะข้ามสาย
อันนั้นผักอะไรน้อน่ะผักแมวปลูกผักแมวจ้ะ
อันถ้าเสื้อแขนสั้นนะคัน
ดิแต่หนูไปอาบน้ำเอาพี่ นี่มันหนาวจ้ะพี่น้องมันหนาวดู
ฮะ
มันหนาวงามงามนี่ก็ผักอันนี้อะไรที่นี่พี่น้อยผักอย่างนี้ฮะ
พักยัง
เนี่ย
แม่งรักกันบ่
ใบแมงลักเนาะโอ
นั่งเนี่ย้
ดูดูพริกเพิ่นดู
มาแล้วนั่งหาเอาเอา
ถ้าถ้าที่ซิกเซียนพี่เต้
เอา ก็คิดดู
นี่ดู นี่สาระเนี่ยดูโอ้ถั่วเพิ่นก็มีด้วยนะ
นะคนเยอรมันหรือคนเฮา
คนเยอรมันจ้ะ
มันสิเว้าภาษาอังกฤษนำพี่ว่าบ่รู้เรื่องนี้ภาษาอังกฤษตกใจให้ฟัง
นี่ อันนี้ก็
Ich war gerade kommen äh,
ผักขาวตอง
Ja? Ja, ja. Genau das. Tasche, Typ, Ding Dong, ja. <laughs>
อันนี้ผักแพรวจ้ะพี่น้องเอ้ยมะละก็มีด้วยนะมะละผักมะละจ้ะสักชัดที่เดี๋ยวกันถ่ายผักเพิ่นก่อนอืมกระถินก็มีพี่น้อง
เลิกงานแล้ว
พริกผักเต็มเลยถั่วก็มีพี่น้องเข้าไปเพิ่นว่าคันก็เลยไม่อยากเข้าไปอืออันพี่มีผักอันนั้นบ่ผักอันนั้นน่ะ
นะ
ใบบัวบกน่ะ
ไม่บอกว่าตายปีนี่
โอ้ดูพริกเด้อ
ตายบ่บก
ผักแพรวหลายหลายพี่น้อง
ไอ้นี่ไอ้นี่
นี่ถั่วเพิ่น
คือนี่สุกูดวักมันดีสิยาโต๊ด Aber die die Jessica
นี่ผักผักแมว
alle tot nächstes Jahr Alles gut.
ดูพริกเพิ่นดูอย่างงามเลยพี่น้อง
หาต้นใหญ่ๆให้นะนาง
จ้าพริกเพิ่นโอ
ปีนี้ผู้ใดจอ้งพริกได้
โอ้ย
ได้นะคะ
โอ้โอ้โอ้เขาเขาเหยียบหอมเพิ่นวัตยานี่นี่
เอาบานเด็ดเอาที่ละดอก
นี่ผักอันนั้นนี่ นี่ผักเออะไรฮะหอมเป
เอ๊ะ อ่าขึ้นช่ายไง
ขึ้นช่าย
เนี่ยขึ้นช่ายจะเอาก็เด็ดดอกเอาเอง
พริกดูโอ้ดูหลายคักหลายแน่
ก็เด็ดให้ได้กี่ข้า ขี้ข้านเด็ดให้ใส่เวลา
ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งจ้ะ
หาต้นใหญ่ๆให้ไงหาต้นใหญ่ๆให้ไปพัด
ผักแมวหรือยังงามเลย
เดี๋ยวเนี่ยพ่อแมวไหลอยู่ว่ามันจะพี่ตัดแล้วพี่นึกว่ามันจะบ่ขึ้นอีกไหมนะ
ดิ
แย่ อันนี้อีกหน่อยนะ จะใช้ไม่ได้นะเพราะอะไร
มันเก๋เนาะ
หอยอ่า หอยเล็กๆที่มีกาบอ่ะ
อืม
มันจะกินไง ที่นี่มันก็จะตายตัว ใบจะ
ผู้บ่าวก็มานำ
ผู้บ่าวเลิกงานบ่นะ
จ้ะ
ฮัลโหล
ผู้บ่าวเลิกงานจะมานำโอ้ดูผัก
แล้วก็สวน
ผักอันนี้เพิ่นดู พี่น้องเอ้ยผักแมวเพิ่นดู
แล้วพักแมว
วันนี้ก็จะเอาผักแมวคือกันนี่
ถ้าเหตุงานอยู่ใส่อยู่นี่บ่ข้างบนนี่
จ้ะบริษัทเคมีนู่นน่ะ
เนี่ย
โอ้ผักอันนี้พี่ดูมัน
โนบติเสร็จแล้วฮะพักยังนะ
เนี่ยผักอันนี้พี่นั่นเต็มเลยเนี่ย
ดอกมันน่ะ
โอ้บักพริกเพิ่นดู
พริกปีนี้ใครจองได้นะคะ
เดือนไหนมันหมดนี่พริกนี่พี่
ไหนใบสอยๆไปเด็ดเอาออกเองด้วยเนี่ยที่ข้าเอาออกให้เนี่ย
จ้าจ้า
หอยกำลังจ่อมันฮะ
โอ้หอยกำลังเจาะแม่ไม่ได้ถามก็เนาะว่าเขาจะเอาบ่
ใครจะเอาบอกมาเด้อ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นจะไปเดี๋ยววันอาทิตย์พี่อยู่บ้านบ่ล่ะ
วันอาทิตย์เหตุงาน
โอ้วันอาทิตย์เขาจะมาแถวนี้กันเต็มอยู่
จะสับโอ้เขาจะมาดูไอ้นี่เหรอ
บอกเขาจะมาหาเล่นตะไคร่ก็มีจ้ะพี่น้อง
อ๋อถ้าถ้าสั่งสั่งถามมือนี่ได้เลยเขาจะได้ตัดให้แบบ
จ้าจ้านี่พี่เขาเนาะโอ้ผักเป็นหลายหลายนี่ก็มะละจ้ะ
ก็ห้อนอ่ะ
ผักแมวพี่พี่ตรงนี้พี่ตันมาแล้วติ
บ่ตัดเบิดจะตัดเฉพาะตัวเอาแล้วก็ใครจะเอาก็สั่งมาตัดหมดไม่ได้ต้องมีตู้ใส่
อ๋อ อืม
ตัดเฉพาะที่เอา
ผักชี
จะไอไอแตนมันไม่อยู่อ่ะไอแตนมาเอาเอาถุงมาใส่เอาได้ไอแตน
เออมัน
เดี๋ยวนี้มันไม่อยู่เมื่อวานที่ถามพี่น้อยเอาไปให้ในเด้อเดี๋ยวหนูกลับมาสั่น
มันไปไหน
ไปเที่ยวใส่บุญที่สิบเจ็ดกลับมาสั่น
นี่ดูพี่น้องเอ้ยผักแมวยอดผักแมวเพิ่นที่อยู่ประเทศสวิตเด้อจ้ะเพิ่นปลูกผักขาย
นี่จะตัดฟักแมวให้มันใครสั่งก็จะตัด
เออผักแมว
แต่พริกเนี่ยได้แน่นอนในปีนี้ไม่ต้องห่วงเนี่ย
อือฮะ อันนี้มะกาดหินติพี่
ประกาศหินน่ะ
โอ้ประกาศหินก็มี
ชอบปะมาชอบป่ะ
เจ้าเลยเนาะ
ชอบปะ แล้วเก็บให้ให้เก็บให้
ดูประกาศหินดู
หายอดใหญ่ๆให้นะใช้ละไทยให้ผู้ใดเบิ่ง
ถ่ายลง YouTube ไปแล้วหนู
อาโซเลยคือสิได้ขายดีเธอนอบัดลงหอด YouTube
ถ่ายลง YouTube ไปแล้วเนี่ย
ที่แท้ตัวไม่ YouTube อ่ะ
จ้าหนูเปิดช่อง YouTube มาพี่
เออเข้ามาดูก็ได้ตังค์เลยน่ะ
เพิ่งคนติดตามได้สามร้อยกว่าคนอยู่
พูดน่ะเห็นไหม
ไม่ค่อยได้เฮ็ดจ้ะพี่เอ้ย ตอนที่เป็นไข้
ไม่สั่งอยู่เด้อครับ
ตอนที่ติดโควิดเป็นเดือนหนูหนูหยุดงานน่ะ โอ้หนูกลับมาหาพี่น้อยไปยังวะ จ้ะนี่ก็บ้านเพิ่น
เตรียมตัวแล้วบ่ ถอดเสื้อผ้าแล้วจะมาหาเบียร์
อืม
เอาได้เลย นะตอนนี้ก็มีผักกินผักไทยกัน
ตัดมาตัดมา บอนก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง เออทูนมันเป็นบอนเนาะ ตัวฟักยาวพี่ก็เริ่มเป็นแล้วตีนั่น
พูด นะ
ทูนทูน พอฟักยาวพี่ก็เริ่มเป็นแล้วตีนั่นพี่ ข้าวตองหนูหลายหลายเด้อพี่
ข้าวตอง
ข้าวตองหนูน่ะหลาย แตกจึงงึ้งอยู่ มะนาวเพิ่นดูสะออนมะนาวเพิ่นเนี่ยพี่น้อยมะนาวตกอยู่ข้างล่างลูกหนึ่ง เดี๋ยวพอหน้าหนาวมาก็ตายหมดแต่พี่น้องถ้าไม่เอาเข้าบ้าน
อันนี้เริ่มเป็นลูกเป็นเงาเลยเด้อ
อือฮึ น่ะ เพิ่นมีแต่สวนผักเลยนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกผักนี่ก็ผักแมวจ้ะ น่ะผักแมวเป็นลูกเลยจ้ะพี่น้องนี่ ผักแมวแล้วก็ผักอะไรเฮ้ยพี่ อัน น้ำเต้าก็มี มีคนมาสั่งบ่พี่นี่
มี
โอ้สะออนเพิ่นสะออนเนี่ยเนี่ย เนี่ย ผักอันนี้เพิ่นดอกเนี่ย
ถ้าก็ซ้ำพี่ยังตัดถ้าก็ซ้ำพี่ก็ติดปล่อยอยังเสร็จ
สารแหน่บ้านเองนะพี่น้อง พริกหลายขนาด
ที่นี่หลายเด้อพี่ ติดใจนี่ตาย บอกไอ้เนี้ยที่เอาก็บอกมา
โอ้ถ้าหนูบอกเขาเข้ามาเอาได้นี่พี่ นี่ก็ใบใบกุยช่ายจ้ะพี่น้อง เนี่ยใบกุยช่ายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ผักเพิ่นปลูกอยู่ กกล้วยก็มีเด้อพี่น้อง อืมน้ำเต้าเพิ่น เพิ่นปลูกน้ำเต้า
เป็นหยอดยังไง
มะเขือเทศกำลังจะขึ้นแต่ว่าพริกนี่งามงามพี่น้องเอ้ย
ลงมาต้นนี้มันยอดใหญ่เลยเหรอ
เออ
ยอดเป็นบวกใหญ่เลยเหรอ
สามีก็เดินมาเป็นหมู่จ้ะ เดินมานำกัน นี่ผักกาดหิน ผักกาดหินเต็มเลยจ้ะ สอนตะมะนาวเพิ่นดอกนี่ โหระพา โหระพาไปแกงใส่อะไรพี่น้อย
มีหัวละพานเป็นต้นเดียวนั่ง
แกง
บอกเลย
เอาไปแกงใส่อีหยังฮะ
อะไรหัวละพานอะไร
โหระพานี่แหละ
หัวละพานอ่ะ
อืมเพิ่นไปตัดอยู่นี่
โลเท่าไหร่คะ
ตัดยอด
โลเอาเท่าไหร่คะ
โอ้หนูก็ไม่มีตู้เย็นใส่เนาะ
โลเท่าไหร่คะ
หนูไม่มีตู้เย็นใส่ไหม อยากได้อยู่
เอาไปสิบบาทได้ไหม ยังไง
โอ้มันไม่มีตู้เย็นใส่
เอาห้าบาทเนาะ
อืม
เอาตัวนั้นหาตัวนี้หาเนาะ
อืมจ้ะ
ไอ้พิเศษได้มาหอดหอดกินหรือเปล่านี่ผักหินเนี่ยเอาป่ะ
กินกินผักกาดหินเนี่ยหนูกินอยู่น่ะ
เดี๋ยวเด็ดให้เลยเพราะว่าพี่ก็ต้องการ
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Joy Channel เด้อจ้ะพี่น้อง
จะได้เข้าไปเบิ่งด้วยตัวสัตว์
เออเดี๋ยวหนูจะบอกให้พี่ติดตาม ถ่ายแล้วเนาะถ่ายตอนพี่ตัดผักน้ำนั่น
เออพี่จะเข้าไปเบิ่งเจ้าของ
จ้า อ่า
ให้พิเศษพิเศษมาถึงสวน
โอเคค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ พบกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องวันนี้มา อ่าบ๊ายบายจ้าทัดสิทอดเทนบ๊ายบาย
คอนเทนต์ ยูทูบโได้